คุณผู้ชมครับตามข่าวกันต่อนะฮะเรามาเริ่มกันที่เรื่องของหนุ่มไรเดอร์คนหนึ่งนะฮะเป็นหนุ่มไรเดอร์ผู้โชคร้ายครับคุณผู้ชมครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปตกบ่อที่ริมถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่ ตัวเองก็จากนี้ไปทำยังไงอ่ะไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วอ่ะเดี๋ยวคุณดูจังหวะนะครับ อ่านี่ฮะขับไปแล้วปึ๊บ
อืม
โอ้โฮ
นี่ นะมันจะอยู่ตรงวันที่นะครับคุณผู้ชมครับนะอย่ามองดูอย่ามองดูคันผิดนะเดี๋ยวดูอีกสักรอบก็ได้นะครับนี่ฮะมาแล้วครับจากข้างบนนะ ตรงลูกศร ขี่ไปปั๊บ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  อยู่ดีก็ ตุ้ม ตกลงไปเลยแบบนี้นะฮะ เป็นคลิปที่คุณชัยพัฒน์จันทองครับเป็นหนุ่มอาชีพไรเดอร์ส่งอาหารอายุ ยี่สิบสาม ปีเอง นำคลิปนี้มาร้องเรียนกับเรานะฮะแล้วเล่าเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้กำลังขับส่งอาหารลูกค้า ผ่านถนนในซอยรัตนาธิเบศร์ ยี่สิบสอง ครับช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ฝนตกหนักฮะ น้ำท่วมเนี่ยเต็มถนนไปหมดเลยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ตกหลุมบ่อข้างทางครับโชคดีฮะมีไรเดอร์อีกคันหนึ่งขับตามมาเห็นเหตุการณ์แล้วเข้าไปช่วยเขายกรถขึ้นมาจากหลุมได้ ชัยพัฒน์นั้นบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตัวเองบาดเจ็บจากการที่ถูกตัวรถเนี่ยทับขานะฮะโทรศัพท์มือถือก็พังเพราะว่าไม่ใช่รุ่นที่กันน้ำ มอเตอร์ไซค์ยังเสียหายอีกเพราะว่าตกหลุมทั้งคันนะฮะตอนนี้เอารถไปซ่อมอยู่ไม่มีรถวิ่งงานเลยทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นคนไม่มีรายได้
ไว้อยู่นะว่า
พอไปแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศร์ตำรวจไล่ฮะให้กลับไปแจ้งที่เทศบาลนนทบุรีคือตัวเองอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหน่วยงานไหนก็ได้นะคือเราไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนเนี่ย
อืม
ขอให้เยียวยาหน่อยครับเพราะว่าตอนเกิดเหตุไม่มีป้ายติดแจ้งเตือนเพิ่งจะมีคนเอาป้ายมาติดหลังจากเกิดเหตุฮะ
แรกที่ผมตกอ่ะตรงนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีไม้กั้นไม่มีเชือกกั้นไม่มีกลวยไม่มีอะไรเลยแล้วพอผมตกไปปุ๊บ พอเขาเห็นว่าเออทางคนงานนะเขาเห็นว่ามีคนตกเขาก็เลยเอาเอาเชือกเนี่ยครับเชือกสีแดงเนี่ยมากั้นเห็นชาวบ้านเขาแจ้งว่าตรงเนี้ยใช้เวลาทำมาปีสองปีแล้ว ยังไม่เสร็จสักที แต่ว่าทำไม่เสร็จก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่างบประมาณที่การที่จะเอาป้ายมาติดอะว่าตรงเนี้ยเป็นหลุมหรือว่าเป็นบ่อเอาไม้มากั้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ให้คนตกไปก่อน เขาถึงเอามากั้นถ้าผมไม่ตกวันนั้นนะเขาก็ไม่ไม่เอาไม้มากั้นหรอก นี่ผมตกก่อนเขาเลยเอาเอาไม้มากั้นเพื่อไม่ให้รู้เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้เป็นเป็นหลุมใช่ครับก็รับผิดชอบที่ว่าที่ผมเสียหายไงเพราะว่าผมทำผมไปต่อไม่ได้แล้วครับเพราะรถมันใช้ทำมาหากินนะครับ
เนี่ยวัวหายล้อมคอกของแท้
อืม
ครับ
ตกแล้วค่อยเอาไม้มากั้นนะฮะ
เออ
ทีมข่าวพูดคุยกับชาวบ้านในซอยนี้บอกว่าถนนเส้นนี้สร้างมาสองปีแล้ว
โอ้โฮ
เนี่ยฮะเล็กๆแค่นี้ฮะสองปียังไม่เสร็จสักทีแล้วก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นคนแก่ตกลงไปแล้วโดนเหล็กเสียบขานะฮะตอนเกิดเหตุก็ไม่มีป้ายไม่มีไม้มากั้นนะฮะแต่พอเกิดเหตุปั๊บก็มาทันทีกั้นกันใหญ่เลย
ค่ะ
ถ้าน้ำท่วมจะไม่สามารถมองเห็นถนนได้นะครับแล้วก็จะไม่รู้เลยว่าถนนตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ
อืม
ไอ้ให้ฝากตรวจสอบด้วยผมเชื่อว่าพื้นที่แบบนี้มีอีกหลายซอยเลยในกรุงเทพหรือในเมืองใหญ่
เออ
ค่ะนี่ถ้ากลาง
ใช่แต่ถ้ามีการ
ครับ
คืนก็
ก่อสร้างแบบนี้ติดไฟส่องสว่างก็ดีนะ
ครับครับ
ใช่
เออ
จะได้เห็นชัด ๆ นะคะ ละครดี วาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store